สวัสดีครับ ผมพีรศักดิ์ ทองนรินทร์ก็เป็นผู้บริหารบริษัท CMAC Corporation ซึ่งทำธุรกิจด้าน คอมพิวเตอร์ก็จะเป็นเรื่องของหมึกพิมพ์แล้วก็คอมพิวเตอร์ accessory ทั้งหมดนะครับ ก็ มีความรู้สึก ประทับใจมากๆสำหรับการที่ได้เข้ามาเรียนโครงการ อาร์มในโครงการนี้นะครับ ซึ่ง เราได้ความรู้จากวิทยากรที่ เป็นผู้ปฏิบัติจริง แล้วก็ให้ความรู้ในแง่มุมต่างๆ ที่เราไม่เคยได้จากที่ไหนมาก่อนนะครับ แล้วก็ ได้ความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนมากๆ เพื่อนก็น่ารักทุกคนไม่ถือตัว แล้วก็เป็นกันเองทั้งหมดนะครับ แล้วก็สำคัญที่สุด ทีมงาน ก็เป็นทีมงานที่ดูแลเราแบบที่เราประทับใจจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อาหารเรื่องของการดูแล ทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นบางครั้งเรา ต้องให้ เจ้าที่โทรตามอย่างนี้ครับ ก็เป็นความประทับใจมากๆ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือ คุณก่อศักดิ์ให้ความสำคัญกับโครงการนี้มากๆผมเองได้คุยกับท่าน แล้วก็ท่านก็มาในงาน วันเปิดตัววันปิดโครงการเป็นกันเองกับพวกเรามากๆ ก็ถือเป็นโครงการที่ดี แล้วก็คุณก่อศักดิ์ ก็ให้ความสำคัญขนาดนี้นะครับ แล้วก็ได้พูดคุยกับท่าน แล้วก็ได้ความเห็นในแง่มุมต่างๆจากท่าน ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเรา ก็คิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีสำหรับทุกคนที่ ต้องการความรู้ หรือความเข้าใจต่างๆ เพื่อจะไปปรับปรุงในการใช้กับธุรกิจของตัวเอง หรือว่าหน้าที่การงานของตัวเอง ขอบคุณครับ